มาใส่
หนูมาแต่วารินค่ะ ตอนแรกหนูก็มาแต่สุรินทร์ อัน
แต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้องสิละครับ เป็นทุกอย่างให้พี่น้องเฮา ร่างกายผมก็บ่ดีครับตอนทุกมือนี่ร่างกายบ่คือเก่า แต่ละมือแต่ละเว้น ขออนุญาตถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
เคยเห็นแต่น้ำคลิปมันนะคะ
เออมามาใส่
หนูมาแต่วารินค่ะ ตอนแรกหนูก็มาแต่สุรินทร์ อันบัดนี้หนูมาเบิ่งญาติพี่น้องเพิ่นน่ะยายห่างๆเพิ่นน่ะ บัดนี้จังว่ารถเพิ่นให้น้ายืม
อืม
รถหายไปเลยแม่ค่ะ ตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานบ่เอามาคืนเลยแม่ค่ะ
อืม อืม
หนูไปแจ้งตำรวจแล้วก็บ่ บ่คืบหน้า
บ่นำให้ครับ
บ่นำให้
มันก็เอาผมขึ้นรถแล้วไปส่งคืนไว้ว่าให้ผมท่า ผมเลยบ่ท่าครับ
หายใสหายรถหายใส
อยู่วารินครับ
วาลิน
ครับ
แจ้งความหรือยัง
แจ้งแล้วครับแจ้งแต่เมื่อคืนนี้
คือเดี๋ยวมาหาไอ้มาพี่
โอ้ยอาย
ไปนำผม
มันบ่มีไผนำให้หนูก็เป็นห่วงนำรถอีหลี
อืม
รถบ่ทันเบิดงวดแหมค่ะ
อืม รถผู้ใดเอาไปก่อนนะ
น้าเพิ่นค่ะ
หูจักซื้ออยู่แม่นบ่
ค่ะ
ฮู้ฮู้แต่ชื่อเล่นครับ
ฮะ
ฮู้ชื่อเล่นครับ
หูซื้อเลน
ครับ
เป็นเป็นผัวเก่าของน้าเพิ่น
ไปกินข้าวยังไง
กินแล้วครับ
ฮะ
แล้วส่วนมันกินของผมมานั่งเล่นเราอยู่ครับ
กินยาแล้วบ่
กินแล้วครับแต่ผมลงยาอย่างเดียว ครับครับ
เอาไปจดข้อมูลรถทะเบียนรถให้ไอ้เดี๋ยวไอ้สิเบิ่งประสานงานซอย
อัน ทะเบียนรถมันบ่ทันไปเอามาแหมค่ะรถออกวางบ่ได้
รถยี่ห้อหยัง
ยามาฮ่าฟิน
Yamaha Finn ค่ะ
ฮะ
ยามาฮ่าฟินครับ
Yamaha Finn สีแดงค่ะ
อ่า หน้า
เอกสารอยู่ไส
บ้านหน้าอยู่ไสบ้านหน้า
อยู่วาริน
บ้านอยู่แถวใดบ้านมาเอายืมไป
อยู่
แถวสถานีรถไฟค่ะ
เอ่อ
หูจักบ้านมันอยู่บ่
จาก
นี่ครับ
ไปนำบ้านมันหรอบ่
อยู่ค่ะ
ไปครับ
ค่ะ
อยู่อยู่บ่ที่นี่
บ่อยู่ค่ะ
บ่หนีไปแต่เมื่อวานครับ
ฮะ
หนีไปแต่เมื่อวานครับ
มันพักอยู่ไผน่ะ
อยู่นำอ้ายเขาครับ
ฮะ
อ้ายเขาครับ
แล้วไอ้เขาอยู่บ่
อยู่ครับ
ไอ้อยู่แต่บักโตยืมมอไซค์ไปบ่อยู่
ครับ
ค่ะ
ไปแต่เมื่อวาน ครับแล้วเลยครับ
มันบ่ไปขายดอกเดี๋ยวเอากลับมา จะไปแจ้งความเดี๋ยวออกหมายจับ นะ
ค่ะ
อืมบ่ยากได้ประสานงานให้ ตามนั่นละไปเอาข้อมูลเกี่ยวกับโต
ไม่
ไปจดรายละเอียดมาเออเอามาไปแจ้งความมา ไป ขันตีสีโคนนี่ไผ
ผมครับ
อืม บักหน้าซื้อเด่นซื้อหยัง
ชื่อเอกครับ
เอกบทสามนามสกุลจริง
ครับ
พวกโตสองคนเห็นงานอย่างนี้
ผมเฮ็ดงานโรงกลึงครับ
ลงกึ่งแล้วเนี่ย
หนูเลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ
อืม
ผมอยู่ครับ
อือฮึ
มาถือไว้เดี๋ยวไอ้ไทยเดี๋ยวไอ้ไทยไว้เป็นหลักฐานให้ ไปพากันเมื่อ
ค่ะ
เดี๋ยว ไอ้เฮ้ย
อยู่เดียว
นายยิม ถ่ายเอามือถือถ่ายไอ้ใบแจ้งความนี้ให้ผมชัดๆหน่อย ไปย่างเอาไปให้แม่บ้านเพิ่นถ่ายให้ แต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้องสิละครับ เป็นทุกอย่างให้พี่น้องเฮาร่างกายผมก็บ่ดีครับตอนทุกมือนี่ร่างกายบ่คือเก่าเมื่อยไวใส่สมองหลาย ทุกวันจะต้องมีชาวบ้านเข้ามาพบ ให้ผมอย่างน้อยก็ได้ประสานงานได้ซอยเหลือเอาง่ายถ้าซอยเหลือ ถึงบ่ได้ติงก็ได้ประสานงานให้อ่ะทุกเคสซอยเหลือพี่น้องเฮาเอาเคสนี่ถือเขายืมมอไซค์ไป พี่น้องอ่าหมู่พวกเอายืมมอไซค์ไปละบ่มาก็เดี๋ยวผมสิเป็นธุระให้เพิ่นปวดหัวพี่น้องโอ้ยยังเฮ็ดเอาบุญอ่ะกุศลนี่ก็ขอให้ทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ผมอยู่ดีมีแฮงเด้อส่งบุญให้น้ำกันส่งท่านบุญให้น้ำพี่น้องเฮาน้ำกันครับอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ